มาดูยิงจุดโทษครับ จุดโทษหาคนชนะ เอ้ย ชนเสาครับ คนแรกชนเสา ประตูลงทางมาแล้วครับประตูลงทางมาแล้ว
สัตว์คืนบอกให้กูไม่ต้องไม่ต้องหนีมึงหนีกูเลย
คนคนแรกคนแรกของอีกทีม
นั่งต่ออยู่คนเดียวอ่ะ
หาผู้ชนะเข้ารอบต่อไปครับ
ไม่ใช่ร้านนั้น
อ่าเสมอหนึ่งหนึ่งครับยิงไม่เข้า
รอเป็นลังเลย หายังสั่นเลย ไม่ฟิตอ่ะ ฟิตเหี้ยให้บอลอย่างนั้น นิดหน่อย ผมบอกกำลังมันที่บอยไปเขาทำไม
โอ้โหไม่วิ่งเลย
ก็ให้กูวิ่ง
ศูนย์ศูนย์อยู่ครับ ต่างคนต่างยิงไม่เข้า
ตอนที่โดนสองลูกอ่ะพ่อไอ้เทียมหมูไม่ไม่มีส่วนเลยรู้เปล่า
หนึ่งเข้าครับ
เขายิงตรงมาไปล่อนอีกนะ
หนึ่งหนึ่งครับ คนที่สามต้องเขาครับเพราะยิงจุดโทษสามคน
ไม่ได้จะได้ช่วยนะ ตอนอยู่ฝ่ายเยอะอยู่นี่ไป
แมตช์สองแมตช์สองไม่ได้เจอไงเดี๋ยวฝากพี่หมูเตะพี่จูไปเลย
เอ้าสองไปไหนอ่ะ ไม่อยู่ เฮ้ย เจอ
คนที่สามครับ
เจอบุรพา
สองหนึ่งอยู่ครับสองหนึ่งอันนี้คนสุดท้ายครับ ไดนามิก เข้าครับเสมอกันครับสองสองเตะสามคนครับเสมอเสมอสองสอง เสมอสองสองครับตอนนี้เลื่อนจุดโทษออกไปอีก สามเก้า มาดูจุดโทษกันครับคนที่สี่ครับ ไม่เข้าครับ
ใช่พี่เช้าได้ทีมรู้เหรอ
สองสองครับอันนี้คนสุดท้ายครับถ้าเข้าก็ชนะเลยครับ ถ้าเข้าก็ชนะเลย เข้าครับ จบเกมครับชนะสามสอง อยู่ที่สนามอบจชลบุรีครับ ถ้าเราแพ้ก็เข้าที่สองใช่ไหม เพราะจะโทษโทษ
โทษสองแต้มว่ะ
จะโทษสองแต้ม ฮะ ก็เขาบี้เราไม่เขาเขาสามแต้มเราก็สามแต้มไงใช่ไหม
แต่เราเข้ารอบแล้ว
เออแน่ๆเข้ารอบที่หนึ่งที่หนึ่งที่สองกันนั่นแหละ
ใช่เหรอ อ้าวทำไมไม่ใช่
ก็สายละสามทีม สอง
คงเกินไป ไม่แน่นะ ไอ้สามก็น่าเกลียดแล้ว
ถ้าสามถ้าเขาสามสามก็ในงูกินหางเลยนะเนี่ย
ถ้าอย่างนั้นถ้าเกิดสามสามเหมือนกันหมดก็ต้องเอาชนะอย่างเดียวพอแล้ว
กลับมาเล่นบอลเนี่ยเจ็บไปนาน
ฮะ
คนวอร์มพี่หน้องเคยเห็นไหม นั่นน่ะไอ้คนวอร์ม
ทำไม
ว่า เลิกเล่นบอลไปปีสองปีเลยนะเจ็บ กลับมาแล้วอายุยังน้อยอยู่เลย เล่นเล่นเลยสามห้าเลย มันดี แพ้ได้แต้มหนึ่ง
ฮะ
รอชนะจุดโทษได้สามแต้มก็ตายดิเหี้ยแล้วมีจุดโทษจะเล่นทำไมเหนื่อย
เออรอยิงจุดโทษเลย
เขาเขาได้สามแต้มเหรอ
เขาบอกเขาบอกว่าประกอบได้สามแต้ม
เอาแพ้แพ้ได้แต้มหนึ่งเอา
แพ้ไม่ได้แพ้ไม่ได้แพ้ศูนย์เลย
แพ้เราก็จับฉลากกับทีมนั้นแล้วกัน จับจับกันเข้าแล้วทั้งนั้นอ่ะ
ศูนย์นั่นแหละ
ใช่
ยิงจุดโทษสองแต้มเลย
อันนี้เขาคุยกันมาแล้วใช่ไหม
เขาประกาศแล้วว่าชนะได้สามแต้มจุดโทษ
ถ้าแพ้
แพ้ได้ศูนย์แต้ม
แพ้ได้ศูนย์แต้ม อ้าว จังไรแล้ว
กำลังจิตใจเราแล้วชนะทำไม
เออเขาต้องไม่บี้เราเราต้องยันเสมอ
เสมอไม่ได้ต้องชนะเดียว
เราต้องมีค่าเท่าเดิม ก็ต้องมาเคลียร์
เสมอไม่ได้
ก็มีผล
อ๋อ
จริงจุดโทษสองแต้มเหรอ
ใช่ใช่
ชนะอย่างเดียวเราอะ
แล้วเราจะมีเสมอไว้ทำไม
แค่นั้นไง มันต้องไงให้มีมีนี่น้อย ดูต่อครับดูต่อดูต่อ นี่ครับบรรยากาศข้างสนาม
ไม่นานใช่ไหมที่ได้ทอดหมูอยู่
ก็ว่ายกผัดกะเพราอย่าง ทำไมเจ็บอีกเหรอ
เออแทก
ฮะ
วิ่งมาไม่เอาบอลเลยกระแทกข้างหลังแล้วกระแทกถูกคนด้วยนะ แทกเล็กเลย เหี้ยแล้ว พี่เล็ก นั่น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  เมื่อก่อนเคยเล่นบอลด้วยกันแล้วคราวนี้ไอ้นี่มันนิสัยไม่ดีเขาก็เลยเอาตัดมันออกคราวนี้มาเจอกันใน
โอ้ยอันนี้นักเลง
พี่เล็กไง
ก็นั่นแหละ
ก็ไปชนไงไอ้นั่นวิ่งมาไม่เอาบอลนะ
ไอเนี่ยมันเตะกันอยู่มันได้ไม่ได้อยู่บางกระแบงนะ
เตะ เตะแน่ไม่ต้องกลัว
เดี๋ยวมึงโดนใช่ไหม
โดน เมื่อกี้บอกเดี๋ยวเดี๋ยวมึงเดี๋ยวมึงเพราะเขาเป็นสไตล์นี้อยู่แล้ว
เออ
แล้วเขาเตะนะเดี๋ยวเราเตะอยู่แล้วไม่ต้องกลัวหรอก ไอ้นั่นนั่นอยู่เหลี่ยมเดียวกันด้วย